เอาไปกี้ไปกี้ ปุ๊บปุ๊บ
จะไปไหนรอด
โอ้ยพี่กระตึ้ง สวัสดีครับพี่น้องชาว ยูทูบ ที่เคารพรักที่กำลังติดตามช่องบ่าวลาพาแสบนะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาสูบปลาครับวันนี้ สูบปลาครับสูบปลา นี่ครับ สูบปลาน้ำบนท่านบกอยู่ เอามาโม มาโมมาโม มาโม ตายตาย ตอนกุ้งตอนซิ่วมันแหล้ว
มันก็มีตัวใหญ่นะมัน
เอ้ามัน
ตันต้นตันต้นจะไปเก็บ
เลย
ใช่ล่ะ
นี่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 อะไรนี่นี่นี่
เอาไปกี้ไปกี้ ปุ๊บปุ๊บ
จะไปไหนรอด
โอ้ยพี่กระตึ้ง
จับ
ฮะ เออ ปลาพี่น้องจับปลาจับปลา โอ้ยตายตายตาย เอ้ย หัวเป็นยังซ่องอยู่บัดนี้ ปลาพี่น้องปลา แดดเว้ยต้องมองนะ แดดนี่กล้องมันแดด
ต้องแดงสิมันยัง
มามันบ่อันนี้มันจางมันเห็นอยู่
ได้
ยังไงที่เบอร์มันยากกว่า
กล้อง
เออหางานว่ะ
กล้องกล้องแดดเว้ย เอาเข่งมาใส่เลยบาดนี่ เข่งมาใส่เลยนี่
ป่ามันมาตัดน้ำ
ปลาพี่น้องปลาปลาปลา
หาคนทานทีมสวิงมาให้จักอันแน่
สวิงเนี่ย
สวิงสวิง
ทีมมาทีมมาจักอันแน่โยนมาให้ให้ฮอดเด้อ โยนมาเอง
เอาเข่งมาเลยเอาเข่งมาเข่งมาอีกนึง เข่งเข่งเข่ง
ป่ามันมาตัด ทางน้ำ
มีแต่ปลาคุยล่ามก้อยปลาคุยล่ามนี่ละเฮาบ่นี่
เวลาของเขาอยู่ใต้
เออได้ได้มามา หลายคักหลายคักพี่น้องโอ้
เออตัวนะ
มึงที่ละปลากระแยงบ่ปลากระแยงหลายยังวะอยู่นี่ มีแต่ปลากระแยงเด้อพุ่น สิ มีแต่ปลากระแยง
ปลากด
ปลากระแยงปลากระแยง
ปลากระแยงคู่
เอาโอ้ปลาคอปลาคอน่ะ
เออกระแยง
มันไหลบ่ทัน
อู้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 
โอ้น้ำโอ้
อู้อู้ อู้ อู้อู้ โอ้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  สั่งมันเจะของอยู่วะน่ะ
ต่อยต่อยกว่า
เอ้ยถังก็บนลงมาถัง เออลงมาลงมาเจลงมา โอ้ยไปไทยหลายคักนี่ มันมันมันเขาตอนนี้ได้แต่ขนามพกมันเสียวหยากเลยนี่ เห็นบ่ปลาลูกนี้มันต้องเอาตอนนี้เด้
เออกันนี่เหรอนะ
มันน้ำพกมันเสียวหยากเด้ น้ำพกมันสิมุดต้มมันหยังดอก
โอ้ยฝามันเต็ม
มาเถิดถังนะ ถังมาเถิดถังมาเถิด โอ้ยเบิ่งปลาพี่น้องเบิ่งปลา
โอ้ยเจ้าหุ่นทางแล้วไงเจ้าโอ้ย โอ้ย อันนี้จะไปให้แบบไหน
มันต้องเอาตอนนี้ลงทีนี่ มันต้องเอาตอนหัวเป็นซองอยู่นี่
อ่าผมมีแต่สอน
หลายครับพี่น้องหลายครับปลาโอ้สุดยอดเลยครับน้องเนี่ย คุ้มค่าอยู่คุ้มค่าอยู่
ไว้กันนี่ไว้กันนี่
เจอเจอเจอพี่เอาสวิงมาตักพี่ก่อนพี่
โอ้ยตัดเบิดหลักไปพอจะเก็บมาคอย
เก็บมาแห้ง ไว้ทางเดียว
ใส่เจ้าใช่ไหมจะมามามาให้จับมา
เอาแผนกกันแผนกต้มปลาต้มทาเราเด้อ
หลับฟังมันเลย
เออตักเอาตักเอาตักเอาบ่ทำสิบ่ได้เด้อกัน กันน้ำเบิดนี่บ่ได้เด้อนี่มันบ่กี่ต้มบ่เด้อ ปลาขาวทุกปลาขาว
เจ้า
บ่ปลาขาวมันสิเก็บบ่ได้
เอ้ย
จะไปตันทางน้ำจะเพิ่งตันทางน้ำ
บ้าบ้าบ้าโอเคโอเค
พี่อ๋อพี่พี่พี่เจ๊มาทางพี่
เอานี่ก็สวยน้ำมาอยู่
พี่มาตักพี่เจ๊ พี่มาตักทางพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะมาตัดทางน้ำมาตัดทางน้ำ
เนี่ยตักเอาเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยเอาขึ้นซะก่อนเนี่ย
สองสามลูก
พี่ย่างพี่เจ้าย่างมาทางพี่
จุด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  อุ้ยหอยมันจะหน่อยไงเจ้า น่ะเออ ไปเก็บเจ้าตอนเจ้าตอน
โอ้ย ไปหาอันบักกันตอตอดบ่มี
ปังมือไป
อิหยังอ่ะ
โอ้ยกูเจ็บ
เอาหมดโคราชอ่ะ
เก็บปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก้อยกุ้งบัดนี้ กุ้งสดๆครับกุ้งสดๆ
หอเร็วตัวรถบ่ติดเนาะ
ฝีมือบอมเบาผู้ไทยก้อยเสด็จครับต้มปลาครับ
มันก็ไปทายไม่กลัวเขาหน่อยดิ
อ่ะฝีมือการก้อยปลากุ๊กสีครับ <laughs> กุ๊กสีก้อยปลาคุยล่ามพี่น้องเอ้ยโอ้ยแน่นอนแน่นอนแดงยิ่งคืงเลย คือผมมาใส่ต้มน้ำ
ยักษ์
แล้วก็บีบน้ำตัวนี้ใส่ต้มล่ะ
บ่
ขันด้วยเลย ขันใส่
ขั้นตัวนี้บ่ได้เอาเกลือใส่อยู่
อันนี้อันนี้เขาเฮ็ดแล้วสิไอ้เฮ็ดสุกหรือเฮ็ดดิบ
กสิดิบตัว
นี่เอาเกลือใส่เลย
เฮ็ดขัวสุกน้ำ
อืมเกลือสุกน้ำอ่ะ ก็ขั้นล่ะ
โอ้ยมีแต่สมุนไพร
บ่มีบ่มีนั่นบ่ใช่บ่เอาปลาซิวคือบ่เอาปลาใหญ่ไป
บ่ต้องเอาเขาเจ้า
นั่น
เย็นพวกสุดเย็นนอก
อันนี้เป็นสูตร
เอาไปเห็นเป็นคน
สูตรโดยเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อสูตร
ทางน้องถูกทางห้วย
ข้างห้วย
สูตรทางห้วยครับสูตรทางน้อง
โอ้ย
สูเสี้ยนแฮะ
ดีเส้นแห
อืมสูเสี้ยนแฮะ
อ่ะ
หมดแดงไหมสุดยอดเลย
เขาว่าเข้าตากันเลยพวกไงเขากินปลาสดๆเลย
เอาปลาอันนั้นใส่เจล
ไม่เห็นหรอก
ใส่ยังไงล่ะตู้สี
โอ้ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว
อืม
ใส่หัวหอม
ใส่หัวหอม
ใส่ปาก
อ่าใส่ผงชูรสน้ำเลยจ้ะล่ะ
ใส่ปากแล้วเปลี่ยนแล้วก็ซิม
อ๋อบอมซิมดู
อ่ะซิม
เข้มมีจาง
ตักเต็มซ้อนเลยเต็มซ้อนเลย
เอ็มคือแซ่บเลยแม่
พอดีพอดี
พอดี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 
พอดี
อ่ะมาก้อยกุ้งพี่น้องวันนี้มาก้อยกุ้ง กุ้งได้มาจากหนองครับสดๆนี่โอ้หลายเมนูครับวันนี้
เห็นกระซับ
ต้มปลาก้อยปลาคุยล่ามกุ้งเต้น กุ้งเต้นกับสูตรสูตรบำบาวผู้ไทยคือเขานะครับมันสิเข้มไหนใส่หลาย
ไม่ได้ใส่เกลือ
ๆเห็นว่าให้เป็นกุกกับติดใจติดใจไปแต่ว่ากุ้งเต้นเนี่ยมันต้องใส่ปลาแดกเด้
ใส่น้ำปลาแดกนะ
เออมะนาวมะนาวนี่บ่หอมแดงหอมแดงขาดปลาแดกคือหอมแดง
ซอยหอมแดงใส่บ่ซอยไว้บ่
ใส่ก็ได้
จริงๆอย่าเพิ่งใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาแดกก่อน
หวดลงไป โอ้พระเจ้าบ่สนใจน้ำต้มปลาปานใดเนาะ
ใส่ก็ได้หอมแดง
ใส่น้ำปลาร้านิดนึงน้ำปลาร้ายี่ห้อหยังโฆษณาเขาเจ้าเนี่ยเพื่อเขาเจ้าโฆษณาช่องเขา
ดีครับแซ่บนัว
โซ่นี่สิโซ่นี่สิล่ะ
ดีครับแซ่บนัว
อืม ต้องเข้าช่องเลยเด้อน้ำปลาร้าเนี่ยน้ำปลาร้าต้องเข้ามาแล้วเนี่ย คลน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 
แซ่บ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  เบาล่านะครับ อ่า คำใหญ่ๆ
นี่ก็ต้มแบบธรรมชาติได้พี่น้องเอ้ยใส่เฟื่อนให้หมด
จะหอม
อืมจังแซ่บครับต้มธรรมชาติ
ขั้นตอนแล้ว
เสร็จแล้วบ่เนี่ย
อ่า
โอ้ย หม้อนี่สามพันก็บ่ขายพี่น้องนี่ บ่เป็นธรรมดาครับ
มือคนเลยมือคน
เออ ทั้งปลาคอทั้งปลาเสื่อมโอ้ยหากินยากเด้อปลาเสื่อมนี่พี่น้องเอ้ย
ขันบ่สูบนี่ยากสิได้กิน
กันบ่สู้นี่บ่ได้กิน
เอาไปแล้วบอกพี่ว่าจะเอาจานคุณได้หมด
มื้อนี้ให้ เบาบอมผู้ไทยเป็น ฝีมือ กุก หลายอย่างแต่ว่าก้อยปลาเห็นเป็นฝีมือพ่อใหญ่ศรี
เปื่อยดีเว้ย เอา
โอ้ยจนล้นกระทะพุ่นน่ะเพี้ยๆเลย เอางุ้มไว้งุ้มไว้นั่นแล้วก็ เดี๋ยวตักเลยบัดนี้ มาพี่น้องมากินข้าวครับกินข้าวครับกินข้าวยามบ่ายครับ
เอามากินข้าวแม่ข้างคุณ เอามา นี่นี่นี่นะที่หัวใหญ่
นี่ละหัวมันนี่ละ
ไปใส่มันดิ
ใส่มันไม่ท้อง
ที่กินเลยดิ อันนี้เดี๋ยวไปยังคือมากิน ตัวนี้ของหอยได้ดิเห็นเลย
เออเห็นกระยาแล้วเขาที่กินเลย
ของหอยได้ค่ะ
มาแก้มให้ไว้
กินของแซ่บไปแล้วพี่น้องเอ้ยกินแต่ของแซ่บๆของบ่แซ่บเฮาบ่กินพี่น้องเอ้ย มาครับมาครับมาพี่น้องมามามา จวดเอาว่า เย็นอยู่
แม่แล้วก็ลงไปในช่วงที่กว่าแล้วก็มาตามกฎ
บ่เสื่อมพี่น้องบ่เสื่อม อมหางหูดเลยครับ
ไปถือเงียงมันเด้อ โอ้โหนั่น
ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้ง
เอาไปป้าคั่วแหละของข่อย
คั่วยังอีกจ้ะ
เอาได้หรือไม่ที
ได้แล้วเด้เอาแล้วเด้
เอา แซ่บสำหรับพี่น้องมื้อนี้สำหรับ สูบปลาครับ สูบปลาหน้าบอล่า ต้มปลาก้อยปลาครบเซตครับพี่น้องมื้อนี้ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เย้ เงินหมด